เคอันนี้พร้อมแล้วเรียบร้อยลุงบอลอันนี้ขาด2งานยังไม่ได้ลงอันนี้พร้อมแล้วอันนี้เสร็จแล้วนี่ลุงบอลขาด2อันลุงบอลต้องไปตามให้ตื่นนะคะ พร้อมลุยค่ะเธอ
ขออนุญาตเก็บเอกสารครับสร้อยแหวน
สร้อยแหวน
นาฬิกาโทรศัพท์
โทรศัพท์ไม่ต้องห่วงนะคะพี่มงคลค่ะเครื่องมือทำมาหากินไม่ลืมแน่นอนค่ะอัลไซเมอร์ไม่มีทางเจอกันแน่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอแชร์อีกหนึ่งที่เคล็ดลับสำหรับผู้สูงวัยอย่างเราอุ้ยเธอไม่อยากพูดคำนี้เลยอ่ะเธอจริงๆฉัน61แล้วจ้า <laughs> ดูแลตัวเองดีในทุกวันพร้อมบูสต์วันละ1เม็ดพร้อมอาหารเช้าก่อนออกจากบ้านเลิศค่ะเห็นฉันเดินเยอะๆไม่มีหน้ามืดเหนื่อยหอบแน่นหน้าอกเป็นลมทำงานได้ทั้งวันเช้าจรดค่ำยังร่าเริงสดใสได้จะอีเวนต์จะจิ้นทอดป้าตือถ่ายเต้น TikTok Energy พร้อมทำอะไรไหวหมดจ้า เพื่อนๆวัย 50 plus แบบป้านะคะป้าขอชี้เป้าช่องทางการสั่งซื้อ Centrum Silver 50 plus สำหรับสวสูงวัย 50 ขึ้นไปเม็ดเดียวครบจบป้าเลือกแล้วนะจ๊ะต้องดีเท่านั้นจ้าซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์หรือร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ออกไปทำงานแล้วนะจ๊ะเธอบาย สิ่งดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าจ้า บาย